สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ช่องคนเล่าเรื่องป่า มีเรื่องเล่าประสบการณ์หลอนๆที่ได้รับฟังจากผู้ประสบเหตุจริง ๆ มาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เรื่องเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า คืนปลวกพาเถื่อน คลองมดแดง หมู่บ้านที่อยู่ริมขอบป่าและเสียงลมหายใจของผู้คน ท่ามกลางสายหมอกบางในยามเช้า เสียงนก เสียงไก่ป่าที่แว่วมาแต่ไกล มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่า บ้านคลองมดแดง ซ่อนตัวอยู่ริมหัวใจของป่าใหญ่ หมู่บ้านแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงบ้านไม้หลังเก่า โรงเรียนหลังคาสังกะสี และวัดที่มีระฆังดังทุกเช้าเย็นเท่านั้น แต่มันมีลมหายใจ มีวิถีชีวิต มีตำนาน ด้านตะวันออกของหมู่บ้านคือภาพงดงาม ไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านที่ทอดยาวราวกับผืนผ้าใบของจิตรกร สลับกับสวนยางพาราที่เวลาลมพัดใบจะลู่ลมไหวราวกับคลื่นในท้องทะเลเขียว และในมุมที่เงียบที่สุดของทิวทัศน์นั้น มีอ่างเก็บน้ำชื่อว่า อ่างคลองมดแดง นิ่งสงบราวกับกระจกสะท้อนฟ้า นั่นคือแหล่งน้ำหลักของหมู่บ้าน และยังเป็นที่เล่าขานถึงเรื่องราวมากมายในอดีต ข้ามคลองไปอีกฝั่งหนึ่ง เนินเตี้ยๆปกคลุมด้วยต้นหญ้าและต้นไม้สัก คือ มอมนัส ชื่อที่ชาวบ้านตั้งเพื่อรำลึกถึงชายผู้เคยเป็นเสาหลักของชุมชน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้เป็นที่รัก มอมนัสไม่เพียงแต่เป็นเนินเขาเล็กๆ แต่ยังมีบ้านไม้หลังใหญ่5-6 หลัง และไร่นาของพี่น้องชาติพันธุ์กลุ่มม้ง ผู้ที่สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันงดงาม ลมอุ่นๆที่นั่นพัดเอากลิ่นข้าวใหม่หอมมาแตะจมูก เสียงตั้งวงกินข้าวดื่มเหลวดังสนุกสนาน กลิ่นผ้าทอย้อมครามตามวิถีชำนาญของผู้หญิงชาวม้ง และเสียงแคนไม้ไผ่ของผู้เฒ่าชาวดอยให้ล่องลอยมาถึงหมู่บ้านด้านข้าง ส่วนด้านทิศตะวันตกนั้น คือความลึกลับที่ไม่เคยถูกไขกระจ่าง ถึงแม้ด้านในจะมีอีกหนึ่งหมู่บ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยง ชื่อหมู่บ้านวุ้นกระสัง ซึ่งตั้งอยู่ในผืนป่าทึบใหญ่ ทอดตัวไปจรดรอยต่อระหว่างเขตอุทยานแห่งชาติคลองลาน และป่าอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ซึ่งป่าทั้งสองผืนที่กล่าวมานั้น คือส่วนหนึ่งของผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวร หนึ่งในผืนป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย ที่ว่ากันว่ามีสัตว์ป่าเยอะแยะมากมาย ทั้งสัตว์เล็กๆ ตลอดจนช้าง เสือ กระทิง วัวแดง และชาวบ้านที่นี่ยังเชื่อว่า มีวิญญาณโบราณยังมีสิ่งลี้ลับสถิตอยู่ ที่นี่ชาวบ้านจะสะพายปืนแก๊ปขึ้นบ่า เข้าป่าไปหา เก้ง หมูป่า ไก่ป่า หาสมุนไพร หรือหาของป่าตามฤดูกาล ทั้งเพื่อดำรงเลี้ยงชีพ และเข้าไปทำพิธีกรรมลึกลับบางอย่างที่ยังซ่อนอยู่ในวิถีชีวิตของพวกเขา คลองมดแดงไม่ใช่แค่หมู่บ้านชายป่า แต่มันคือโลกที่มีทั้งชีวิต ความทรงจำ ความลับ และความสงบอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ หมู่บ้านที่ธรรมชาติไม่ได้เป็นเพียงฉาก แต่เป็นตัวละครสำคัญที่มีบทบาทในทุกลมหายใจของผู้คนที่นี่ ปีนั้น ประมาณพุทธศักราช 2558 กลางฤดูร้อนที่อบอ้าวจนแม้แต่เสียงนกยังเงียบกังงัน ลึกเข้าไปในแนวป่าหลังหมู่บ้านคลองมดแดง พรานสอนหนุ่มวัยกลางคนกลับจากต่างจังหวัด มุ่งหน้ากลับบ้านนอกริมป่าถิ่นฐานอันทุรกันดารบ้านเกิด นามว่าบ้านคลองมดแดง แม้พรานสอนจะไปเติบโตเป็นผู้รับเหมาหนุ่มไฟแรงอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อยู่ในบ้านเมืองที่เจริญแล้ว แต่เขาก็ยังมากด้วย skill เป็นผู้ช่ำชองเรื่องล่าสัตว์อยู่ เพราะมันอยู่ในสายเลือดเขาตั้งแต่เด็กจนโต ได้ชวนกันเข้าป่ากับสหายที่มีศักดิ์เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ชื่อพรานบี เพื่อตามรอยหมูป่าโทนตัวใหญ่ที่ชาวบ้านลือกันว่า มันคือหมูป่าเขี้ยวตันยิงไม่เข้า มันได้พาฝูงมาบุกไร่มันสำปะหลังเสียหายมาหลายคืนแล้ว เย็นวันนั้น แสงอาทิตย์สีส้มคล้ำสาดลอดแมกไม้ใหญ่ หลังเดินเข้าป่าได้สักพัก พรานทั้งสองแยกย้ายกันไปคนละทาง เพื่อหาที่ขัดห้าง ซุ่มรอสัตว์ พรานสอนเลือกเดินเบี่ยงขึ้นตามสันเขาน้อยใหญ่ซับซ้อนไป สักพักเขาก็เจอจุดที่หมายตา ริมทางสัตว์เดินตรงเนินดินสูงที่มีจอมปลวกเก่าเท่าคนยืน เขาไม่ได้คิดอะไรมาก แม้จะเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า จอมปลวกบางแห่งเป็นบ้านของวิญญาณเฝ้าป่า แต่เขาเชื่อแค่สิ่งที่เห็น พรานสอนใช้ไม้ไผ่ขึ้นไปขัดห้างบนต้นไม้สูงราว4 เมตร และไม่ลืมที่จะตัดบอกไม้ไผ่หนึ่งท่อนไว้ปัสสาวะ เพราะตามธรรมเนียมแล้ว พรานรุ่นเก่า เขาเชื่อว่า เมื่อขึ้นห้างแล้วต้องไม่ลงจนกว่าฟ้าจะสาง มิฉะนั้นอาจเจอดีและเป็นอันตรายได้ เขาทำตามทุกอย่างเพราะเชื่อในคำสอน แต่คืนนั้นทุกอย่างกลับพลิกผัน หลังขึ้นห้างไปอยู่บนต้นไม้ กินข้าวเสร็จ ลมป่าเริ่มสงบ ความมืดหนาทิบปกคลุมทุกทิศ ทุกเสียงราวกับถูกกลืน พรานสอนนั่งพิงเป้ นอนฟังเสียงจักจั่นกรีดร้อง เสียงสัตว์ตัวเล็กๆ ตัวน้อยทำกิจกรรมตามวิถีตามธรรมชาติ นึกไปนึกมา นึกถึงชีวิตวัยเด็ก พ่อและแม่ใช้ให้ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ตามวัวควายขึ้นห้วยลงน้ำลงคลอง พกหนังสติกไว้ยิงนกตกปลาสนุกสนาน วันนี้ได้กลับถิ่นได้มาสูบกลิ่นอายของวันวาน นึกนึกแล้วสุขใจยิ่งนัก ไม่นาน เขาหลับไปโดยไม่รู้ตัว เขาหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่แล้วจู่ๆเขาสะดุ้งตื่น รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างไต่ตามร่างกาย คันยุบยิบไปหมด เขาคว้าไฟฉายขึ้นส่อง สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ฝูงปลวกนับร้อยนับพันไต่เต็มเสื้อผ้า แขน ขา และแม้แต่ใบหน้า เขาแทบกรีดร้อง รีบปัดออกทั้งตัวหายใจหอบไม่เป็นจังหวะ พรานสอนกลืนน้ำลาย ฝืนใจคิดถึงคำสอนผู้เฒ่า ห้ามลงจากห้างจนกว่าฟ้าจะสาง แต่ความหวาดกลัวผสมรังเกียจมันมากเกินต้าน สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจก้าวลงจากห้าง พอเท้าสัมผัสพื้นป่า บรรยากาศรอบตัวกลับเย็นเยือกผิดธรรมชาติ แม้ไม่มีลมแต่ใบไม้กลับไหว แม้มีแสงจันทร์แต่ใต้เงาต้นไม้กลับมืดเหมือนหมึก พรานสอนเดินไปเรื่อยๆ พยายามหาทางออก แต่ไหล่เขาที่นี่ช่างซับซ้อน และในยามที่จิตใจตื่นตระหนก บวกกับความมืดทำให้พรานสอนแทบสับสน เขาไม่กล้าเปล่งเสียงเรียกหาพรานบี จึงตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้าสามนัดเป็นสัญญาณ แต่ไร้ผล หลังเสียงปืนเงียบทุกอย่างดับสนัด แม้เขาเดินต่อไปและรอฟังสัญญาณอะไรสักอย่างจากพรานบี แต่กลับเดินวน วนกลับมาที่ห้างเดิม เขาเริ่มใจเสีย แต่ยังฝืนเดินต่อ ครั้งที่สองก็กลับมาที่เดิมอีก ครั้งที่สามเสียงฝีเท้าของเขาเริ่มไม่แน่ใจว่ามีแค่ของตัวเองหรือไม่ เหมือนมีอะไรบางอย่างตามหลังอยู่ ไม่เห็นตัวแต่รู้สึกถึงแรงกดของสายตา ป่าเงียบสนิทจนหนาขนลุกราวกับทุกอย่างหยุดหายใจพร้อมกัน พรานสอนหยุดเดิน หอบหายใจแรง ใจเต้นรัว มือสั่น เขาทรุดตัวลง ยกมือพนมกลางความมืด ลูกขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ลูกปลอดภัยด้วยเถิด ขอวิญญาณปู่ย่าตายายคุ้มครองให้ลูกได้กลับบ้าน ทันใดนั้น สายลมเย็นโชยมาจากทางหนึ่ง กลิ่นน้ำจืดโชยแตะจมูก พรานสอนเงยหน้าขึ้น เดินตามกลิ่นนั้นไปเพียงไม่นาน แล้วเขาก็พบลำธารสายเล็ก ที่เขาคุ้นเคย ตี 3พรานบีเจอพรานสอนในสภาพหน้าซีด เสียงแหบแห้ง เหงื่อชุ่ม พรานสอนเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พรานบีฟังแล้วไม่พูดอะไรนอกจากพยักหน้าเบาๆก่อนเอ่ยว่า พี่ จุดที่ไปขัดห้างตรงจอมปลวกน่ะ ใครๆเขาไม่กล้าไปเฝ้าสัตว์หรอก เพราะมันไม่ใช่จอมปลวกธรรมดา มันคือที่ของพวกเขา ชาวบ้านแถวนี้รู้ดีว่าแรง ถูกผีหลอกมาหลายคนแล้ว จนชาวบ้านตั้งชื่อว่า กิ่วผีหลอกไปแล้ว ตอนแรกก็กะจะเตือน แต่ไม่คิดว่าพี่จะเดินไปถึงจุดนั้น และอีกอย่างผมก็ลืม ประสบการณ์ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เขาไม่ได้เจอกับหมูป่าเขี้ยวตัน แต่ยังพาเขาไปเจอกับประสบการณ์สุดหลอนอีกด้วย จากวันนั้นมาแม้ว่าเขาจะยังคงล่าหมูป่าบ้างนานๆครั้ง แต่ไม่เคยลืมคืนนั้น คืนที่ปลวกนับร้อยนับพันพาเขาไปเจอบางสิ่งในป่าที่ไม่ใช่แค่ความมืด และพรานสอนไม่เคยกลับไปขัดห้างที่นั่นอีกเลย บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่เสือ ไม่ใช่ช้าง แต่เป็นบางสิ่งที่มองไม่เห็น ป่าผืนนั้นยังคงเงียบ และจอมปลวกเก่าก็ยังอยู่ที่เดิม รอใครสักคนที่ไม่เชื่อให้มาท้ามาลองประสูจน์ก็จบไปแล้วนะครับ